สิ่งของนะครับเพื่อมา ช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัยนะครับชาว บ้านหนองบัวไชยวาน นะครับเรามาเยี่ยมพี่น้องชาวบ้านหนองบัวไชยวานนะครับโอ้ ครับขณะนี้ทีมงานจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยการนำของท่านอาจารย์นายแพทย์ทนงวีระแสงพงศ์ ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษท่านอาจารย์นายแพทย์พิเชษฐ์จงเจริญอปสอกันทรมครับโดยการนำของท่านอาจารย์นายแพทย์อดุลโบจรัส ท่านสาธารณสุขกันทรมครับท่านประวัติศรีสุวรรณและทีมงานครับ ได้ออกมาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนชาวบ้าน หนองบัวชัยวานหมู่ที่สามหมู่ที่แปดและหมู่ที่สิบสามนะครับ
มีน้ำบนมีเพียงแอว เออเออเออ
ผู้ชมครับวันนี้เป็นจุดแรกนะครับที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษทีมงานพสอกันทรารมนะครับได้มาเยี่ยม แม่นบ่หกสิบบ่แม่นดอก ผมว่าบ่แม่นดอก ครับพี่ตา
ของแห้งน้ำยารักษาโรคยาสามัญนะยาสามัญประจำบ้านไว้ให้ยายใช้นะ ครับ
ศรีสะเกษครับท่านอาจารย์นายทนงวีระแสงพงศ์ท่านสาธุคุณธรมท่านประวัติศรีสุวรรณ วันนี้ก็ได้ลงมาที่บ้านหนองบัวชัยวาน หมู่ที่สามหมู่สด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 ผมมือนะ
ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษครับ พ่อใหญ่ทองดีพ่อใหญ่ทองดีอายุแปดสิบปี แปดสิบสอง เพื่อนอยู่ละเลาะหนอง
นะครับอยู่ที่นี่แล้วก็สัตว์เลี้ยงอย่างอื่นนะครับ วัวกับควายอยู่ที่นี่ประมาณสองร้อยตัวนะครับประมาณสองร้อยตัวออกตรงทางโค้งอย่างเดียวอย่างอื่นไปไม่ได้ ทางอื่นไปไม่ได้นะครับ